ไหน
สวัสดีค่ะ จะไปไหนนี่
จะไปดูนก
จะไปดูนกที่ไหนคะ
ที่กินปลา
ที่กินปลาอ่ะไปดูเลยหลังบ้านเราเนาะ ลำธารน้องปลายฝนจะพาไปดูลำธารหลังบ้านนะคะ ตอนนี้น้ำแห้งมากเลย ไปทางไหนดี ไปทางไหนดี ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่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 ทางนี้ ระวังลื่นนะคะ มีแต่หินนะคะ มีแต่หินทั้งนั้นเลยนะคะ
นี่ไงหนู ได้ตรงนี้ไง
อ๋อ
อะไร
มีน้องหมาตามมาด้วย2 ตัวน้องจิ้มจุ่ม นี่น้ำลำธารหลังบ้านน้องปลายฝนนะคะ ตอนนี้น้ำลดน้ำแห้งแล้วนะคะ รอหน้าฝน น้ำแห้งแบบนี้ปลาก็เยอะนะคะ เมื่อกี้มีนกมากินปลา3 ตัว
จับมือไหมอ่ะ
นี่ไงคะลูก โอ้ นู่นนะคะลำธารหลังบ้านน้องปลายฝนนะคะ ถ้าช่วงหน้าฝนนี่ โอ้ น้ำล้นขึ้นมาถึงตรงที่เรายืนเลยนะคะ ทุกคน นี่ตรงนี้เลย
ตรงนู้นเลย
ตรงนู้นก็ท่วมนะคะ ทุกคน แต่ว่าท่วมแค่ มาแค่วันเดียวแล้วก็ไปนะคะน้ำ แต่ตอนนี้น้ำลงนี่เห็นแบบอย่างสวยค่ะ สวยไปถึงนู้นเลย ข้างหลังไปทางนู้นอีกค่ะ สวย
แล้วก็มีกุ๊เต้นตายแบบปิ๊บปื้
โอ ชุดเล่นทรายเหมือนพี่ปื้มเลย อันนี้เดินข้ามได้เลย
เดินกลับดิ
น้ำแห้ง
มาจอดรองเท้าตรงไหน
น้ำลด เยอะแล้ว ตรงนู้นเดินข้ามน้ำแห้ง
นั่นตรงนู้นนะที่นั่งจก นั่นนะที่นั่งแต่ปลา
อ๋อ ที่เราไปหาปลากันใช่ไหมลูก
ได้
โอ้ เราได้เยอะไหมคะ
นั่นน่ะเด้อ
โอ้ ได้เยอะเลยเหรอ
แล้วก็มีไอ้หนูเดินไปดูไอ้ก่อน
ดูหอยที่ไหนคะ ที่เราจับมาเหรอ
ได้
โอเค ไปเลย ไปกันเลย น้องปลายฝนจะพาไปดูหอยที่จับมานะคะ ทุกคน
แล้วก็มีมันนะ
โอ้ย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  <laughs> ไปทางนี้ ไปทางนี้ นี่บ้านน้องปลายฝนนะคะ คือมีขอบเต๋อเนาะบาท เดินดีๆ เดินดีๆ ไปเดินไปอยู่ตรงไหน หอยอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น
เสียงอะไรเสียงอะไร เนี่ยเสียงอะไรนู่น เฮลิคอปเตอร์ มาจากไหนเนี่ย
จับได้ไหมอ่ะ
จับไม่ได้อยู่สูงไหนพาไปดูหอยหน่อยหอยอยู่ไหนคะ ไปเดินเลย ขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ นี่ทางนี้ทางนี้จะได้ไม่ลื่น อ้าว สองตัวนั่นไปเล่นน้ำอีกแล้วไปเลยค่ะเดินไปดูหอยกัน มันมาแม่นเฮาสิไปผุนมาจากพอผุนเพิ่นไปพูนบักไก่หนึ่ง
ตรงนี้นี่
ทางนี้หรือเปล่ามาทางนี้หรือเปล่าคะ
ตรงนี้
อ๋อมาทางนี้เดินทางนี้จะได้ไม่ล้ม ไป
แล้วก็ทาง
เอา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  เอาไป <laughs> เดินดีๆค่ะลูกเดินดีๆ
ทางน้ำกำลัง
นะคะทุกคน กำลังอยู่ในช่วงเติมต่อ เติมต่อต่อเติมไหนหอย
นี่
โอ้ มีหอยมีปลาด้วยนี่นะ
ลอย
มีปลาด้วยสองตัวโอ
แล้วก็
้ หอยอ่างนี้เราเอามาเลี้ยงปลาหางนกยูงนะคะทุกคน แต่ว่าปลาหางนกยูงเราตายหมดแล้วเราไม่ได้อยู่บ้านนะคะเราเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
แล้วก็มีอันนี้
แห้งหมดเลย
แล้วก็ มีบึ้ง
ก็มีผึ้ง โอเคค่ะฝากเพื่อนๆหน่อยค่ะ
บักเปิ้ลเปิ้ลกดติดตามในใจให้หนูด้วยนะคะ บักเปิ้ลเปิ้ลกดติดตามในใจให้หนูด้วยนะคะบายบายแล้วก็
ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเดี๋ยวน้องใบฝนพาไปดูอะไร เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะคะบ๊ายบาย เย้